ครอฟี ครอฟี อืมเช้าแล้วอย่างนั้นเหรออืมบิดขี้เกียจก่อนนะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาปิดนาฬิกาปลุกก่อนละกัน ชืบชืบชืบโอเคเรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปโรงเรียนดีกว่า ลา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 แปรงฟันแปรงฟันไหนเราลองบีบยาสีฟันซิหมดหรือยังโอเคยังไม่หมดนะ ชืบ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 ตื่นเช้ามาก็ต้องแปรงฟันให้สะอาดด้วยแล้วก็ต้องบ้วนปากด้วยนะ ชืบเปิดน้ำเปิดน้ำเลยบ้วนปากบ้วนปากโอเคเรียบร้อยแล้วเก็บแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันอุ๊ยมันตกอะทำยังไงดีแบบนี้ต้องเอาไปล้างน้ำก่อนนะชืบชืบชืบโอเคใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดน้ำด้วยล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำดีกว่าเปิดน้ำเลยนี่เดี๋ยวเราจะต้องสระผมด้วยนะชืบชืบชืบแล้วก็ถูสบู่ให้สะอาดเลยอุ๊ยลืมปิดม่านอาบน้ำเสร็จแล้วมาแต่งตัวดีกว่านะดูเหมือนว่าผ้าจะแห้งแล้วนะเราซักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วน่ะโอเคเสื้อแล้วก็กระโปรงลาลาลาเสื้อผ้าแต่งกายเสร็จเรียบร้อยแล้วสะอาดเอี่ยมอ่องทีนี้ก็มาใส่ถุงเท้าแล้วก็สวมรองเท้าเลยโอเคพร้อมแล้วเตรียมตัวไปโรงเรียนได้ ครอ ฟี ครอ ฟี เอ้ยทำไมรู้สึกว่าเหมือนมีแสงแยงตาจังเลยอ่ะรู้สึกอากาศเริ่มร้อนขึ้นแล้วอ่ะเฮ้ยแดดออกแล้วอย่างนั้นเหรอเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะแดดออกแบบนี้ก็หมายความว่าเช้าแล้วอะดิเออแล้วว่าแต่นะทำไมนาฬิกาปลุกของฉันเนี่ยมันถึงไม่ตั้งปลุกอะเอ๊ะลืมไปเมื่อคืนน่ะฉันลืมตั้งปลุกนี่หว่าเฮ้ยแบบนี้ก็ตื่นสายเลยอะดิแล้วกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยเฮ้ยดูเหมือนว่าตอนนี้อะจะใกล้เข้าเรียนแล้วอะทำยังไงดีทำยังไงดีแบบนี้อะไปโรงเรียนสายแน่เลยอะโอ้ยเอายังไงก่อนดีล่ะทีนี้เฮ้ยทำไมของถึงรกแบบนี้เนี่ยแล้วก็มีพวกผ้าห่มอีกอะเฮ้ยแต่ว่านะช่างมันเถอะฉันไม่อยากพับผ้าห่มหรอกนะเพราะถึงยังไงคืนนี้ฉันก็ต้องมานอนอยู่ดีอะจะเก็บจะพับไปทำไมเล่าโอ๊ยทำไมอยู่ๆถึงมาปวดท้องแบบนี้เล่าสงสัยต้องไปอึสักหน่อยแล้วอือโอ๊ยปวดท้องปวดท้องเวลาแบบนี้เนี่ยก็เริ่มสายแล้วอะถ้าฉันไปอาบน้ำแล้วก็ไปโรงเรียนไม่ทันแน่เลยเดี๋ยวก็โดนครูหักคะแนนอีกอะงั้นเอางี้ละกันไปเปลี่ยนชุดเลยดีกว่านี่ฉันไม่มีชุดนักเรียนเตรียมเอาไว้เลยอย่างนั้นเหรอทำไมราวแขวนมันถึงได้โล่งแบบนี้อะตรงพื้นเนี่ยก็มีแต่เสื้อผ้าที่ฉันใส่แล้วทั้งนั้นเลยอะเฮ้ยไหนดูซิใช้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขอดมก่อนนะเฮ้ยกลิ่นตุ่ๆอ่ะอันนี้เหม็นมากเลยใส่มาสามวันแล้วมั้งแล้วฝั่งนี้ล่ะเป็นยังไงมั่งไหนลองดูซิอุ้ยอันนี้ก็เหม็นเหมือนกันนะเฮ้ยกลิ่นแรงทั้งนั้นเลยมีตัวไหนที่กลิ่นเบาๆไหมเนี่ยยังไม่ได้ซักเลยสักตัวนึงอ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้สิ เฮ้ยกลิ่นพอใช้ได้อยู่แล้วนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยใส่เลยละกันกระโปรงกระโปรงกระโปรงโอ้ยมีแต่เน่าๆเหม็นๆทั้งนั้นเลยอ่ะมีตัวไหนกลิ่นเบาๆไหมเนี่ยเฮ้ยตัวนี้น่าจะได้แหละใส่เลยโอ้ยแล้วก็ถุงเท้ารองเท้าอีกอยู่ไหนล่ะเนี่ยนี่นายได้กลิ่นอะไรหอมๆไหมตั้งแต่พี่เชอรี่ขึ้นรถโรงเรียนมาน่ะเออได้กลิ่นอยู่นะหอมสดชื่นมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปถามพี่เขากันดีกว่าเขาใช้น้ำหอมอะไรอ่ะนี่พี่เชอรี่คะพี่ใช้น้ำหอมอะไรหรอใช่ครับใช่ครับทำไมกลิ่นหอมแบบนี้อ่ะอ๋อน้ำหอมนะจ๊ะพี่ไม่ได้ใช้น้ำหอมนะแต่ว่ากลิ่นหอมๆอาจจะมาจากน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ได้นะโอ้จริงเหรอครับผมโหกลิ่นสะอาดมากเลยอะแถมยังหอมอีกด้วยอะอืมขอบใจมากนะทุกคนตอนนี้อะถึงหน้าโรงเรียนแล้วเดี๋ยวไปเข้าโรงเรียนดีกว่าแม่คะแม่คะหนูมาแล้วค่ะอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าวันนี้อะแม่บอกว่าจะออกไปทำธุระตั้งแต่เช้าน่ะแบบนี้ก็ไม่มีใครไปส่งฉันนะสิโอ้ยแย่จังเลยอะแม่ก็ออกไปทำธุระข้างนอกส่วนพ่อบ้านเนี่ยก็ลาพักร้อนไม่มีใครช่วยอะไรฉันเลยตอนนี้ฉันต้องไปโรงเรียนเองอะเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่แท็กซี่จะมาเนี่ยอ๋อดูเหมือนว่าแท็กซี่จะมาแล้วแท็กซี่จอดค่ะจอดค่ะสวัสดีครับไปไหนครับอ๋อพี่แท็กซี่คะพาหนูไปส่งโรงเรียนทีค่ะอ้าวเชอรี่มาแล้วเหรอหวัดดีจ้าคนสวยหวัดดีจ้านีออนหวัดดีจ้าอัลลี่กับคัปเปอร์หวัดดีจ้าเชอรี่วันนี้เธอกินข้าวเช้ามาหรือยังหรออืมกินแล้วนะจ้าวันนี้อ่ะแม่ทำกับข้าวให้ฉันกินฉันกินมาเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะที่ถามนะว่าแต่พวกเธอกินข้าวมายังฉันกินแล้วอ่ะบอกเลยนะมื้อเช้าวันนี้อร่อยมากส่วนฉันมากินข้าวที่โรงเรียนน่ะกินเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงโรงเรียนแล้วครับขอบคุณค่ะพี่แท็กซี่เฮ้ยในที่สุดเนี่ยก็มาโรงเรียนทันจนได้นะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมพี่แท็กซี่เขาถึงทำหน้าตาแบบนั้นน่ะโอ้ยทนดมกลิ่นตลอดทางเลยทำไมคุณลูกค้าคนนี้ถึงได้เหม็นขนาดนี้เนี่ยไปดีกว่าคนอะไรแปลกพิลึกชะมัดเลยทำหน้าทำตาเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะก่อนเข้าเรียนนี่เดี๋ยวฉันเนี่ยจะต้องฉีดน้ำหอมแสนหอมฉุยก่อนละกันเฮ้ยถึงแม้ว่าไม่ได้อาบน้ำมานะก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยมีน้ำหอมแพงๆเอาไว้ฉีดยังไงล่ะแค่นี้เนี่ยก็เหมือนคนอาบน้ำมาแล้วสิบรอบเออว่าแต่นะฉันเหมือนได้กลิ่นอะไรหอมๆตอนเธอเดินมาด้วยอะเชอรี่นี่เธอใช้น้ำหอมอะไรหรอหอมฉุยเลยอะอืมทำไมมีแต่คนถามฉันว่าใช้น้ำหอมอะไรนะนี่เชอรี่ตกลงว่าเธอใช้น้ำหอมอะไรหรอฉันก็ได้กลิ่นหอมๆเหมือนกันนะช่วยบอกพวกเราทีสิเออจริงๆแล้วฉันไม่ได้ใช้น้ำหอมอะไรเลยอะพวกเธอน่าจะได้กลิ่นจากน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยาซักผ้าของฉันน่ะอืมจริงเหรอเชอรี่ทำไมมันหอมมากเลยอะนึกว่าใช้น้ำหอมมาซะอีกนะเฮ้ยแต่จะว่าไปนะเธอเนี่ยก็ดูเป็นคนสะอาดสะอ้านนะเนี่ยกลิ่นหอมออกมาจากเสื้อผ้าเลยอะขอดมได้ไหมอะฟุตฟิตฟุตฟิตฟุตฟิตโอ้หอมจริงด้วยนะเนี่ยนี่นีออนเธอดมเสื้อผ้าเชอรี่ใกล้ไปแล้วนะเออก็มันหอมนี่นาอยากดมตลอดเลยอะ ใครเขาไปดมเสื้อผู้หญิงใกล้ๆแบบนั้นกันล่ะนีออน นีออนนายก็ไปใช้น้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ฉันใช้สิ เดี๋ยวฉันบอกสูตรเอามาว่าต้องทำยังไงน่ะ บอกเลยนะว่าเสื้อผ้าของนายเนี่ยจะหอมแล้วก็สะอาดเอี่ยมอ่องเลย โอ้ฉันไม่ได้ซักเองอ่ะเชอรี่ ถึงเธอจะบอกสูตรยังไงฉันก็ซักไม่เป็นหรอกนะ แต่ว่านะ ให้ฉันเนี่ยได้อยู่ใกล้ๆเธอดีกว่านะ จะได้ได้กลิ่นหอมๆยังไงล่ะโอ้มีความสุขจังเลย หน่อยสองคนนั้นทำไมถึงได้อยู่ใกล้กันแบบนี้นะ ฉันทนไม่ได้ละอิจฉาอิจฉานีออน อ้าวหวัดดีจ้ะเจด้า วันนี้เธอไม่ได้มาสายนั้นเนี่ย ชิเชอรี่ไม่ต้องมาพูดเลย ฉันเนี่ยอุตส่าห์ไม่อาบน้ำแล้วก็รีบมาโรงเรียนเนี่ยจะได้ไม่โดนหักคะแนนโอ้เชอรี่หอมจังเลยอ่ะฟุตฟิตฟุตฟิตหอมหอม เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมฉันเหมือนได้กลิ่นอะไรแปลกๆมันถึงตีมาที่จมูกแบบนี้อ่ะดูเหมือนว่านีออนเนี่ยจะชอบเชอรี่เพราะเชอรี่หอมอย่างนั้นเหรอนี่นีออนฉันน่ะก็หอมเหมือนกันนะฉันฉีดน้ำหอมมาน่ะดูสิเนี่ยน้ำหอมของแพงของฉันเลยนะเป็นไงฉันหอมแม้มาดมใกล้ๆสิเออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันขอดมก่อนกลิ่นอะไรมาจากไหนอ่ะเอ้ยเจด้าดูเหมือนว่ากลิ่นเนี่ยมันน่าจะมาจากเธอนะกลิ่นแปลกๆอ่ะนี่มันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะนีออนน้ำหอมของฉันเนี่ยหอมจะตายนะไม่เชื่อเนี่ยเธอลองดมสิอันนี้ฉันให้เธอยืมก็ได้เออคือว่าฉันได้กลิ่นอะไรตีกันไปมั่วซั่วแล้วเนี่ยเหมือนจะหอมก็ไม่ใช่แต่ว่ามันดูไปทางเหม็นมากกว่าเดี๋ยวขอลองฉีดน้ำหอมสักหน่อยเด้เอ๊ะน้ำหอมก็หอมนี่นะงั้นหมายความว่ากลิ่นตุ่ๆเนี่ยมันน่าจะมาจากเธอนะเจด้าเอาไปเลยนี่นีออนมาหาว่าฉันเหม็นอย่างนั้นเหรอเออนี่ทุกคนดูเหมือนว่าจะถึงเวลาเข้าเรียนแล้วนะรีบไปกันเถอะนีออนเดี๋ยวฉันไปก่อนนะอย่าทะเลาะกันล่ะเฮ้ยฉันน่ะนะอุตส่าห์ฉีดน้ำหอมแพงๆแล้วนีออนเนี่ยยังหาว่าฉันเหม็นอีกอะเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะหรือว่าที่นีออนบอกว่าเหม็นน่ะคือกลิ่นปากฉันหรือเปล่าด่ะวันนี้ฉันลืมแปรงฟันมานี่นาทำยังไงดีล่ะแบบนี้เนี่ยฉันจะมีหน้าไปคุยกับนีออนได้ยังไงกันล่ะ